พาเพื่อนๆมาดูรถอีแตนฝั่งโซนไหนเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้ทรงฮาร์ดร็อกเลยเครื่องยนต์เท่าไหร่แล้วนี่ โอ้115นะนี่ เครื่องยนต์นี้115นะครับ11.5 สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดี FC ทีมงานที่ชอบรถอีแตนนะครับ คอยเสีย นี่โคตรเท่เลย โอเคใส่ เวียนบนน่าจะ3 นิ้วนะนี่3 นิ้วไม่มีครึ่งนะ แล้วก็เวียนล่างน่าจะ7 นิ้วนะเวียนล่าง7 นิ้วครับ ไม่รู้โครงคัสซีของรุ่นไหนเนาะนี่ แต่น่าจะเป็นของ L200 นะครับ ดูจาก เต้าแหนบ ดูจากแหนบนี่น่าจะประมาณ7 เซนนะ แหนบ7 เซนนะครับ เดี๋ยวกล้องมันมัว ทำสุดยอดเลยครับ น่าจะประมาณเที่ยวละ 2-3 ตันนะได้อยู่ อ๋อของ L200 เหรอครับ พี่อยู่โซนไหนครับนี่
ฮะ
บานโนสระหน้าบัด
ที่โซลอเนี่ย
รอตรา
อ๋อเตรียมการยืน
อ๋อครับ
เนี่ยมาเตรียมมือมาพยายามเตรียมเช็คราคาครึ่ง
มือสองน่าจะประมาณ 30,000 กว่า
มือสอง
บาท
สภาพเชื่อ เนี่ยปัญหานี่
มันได้แต่อันนี้มาติ้งแกะกล่องไว้ อาที140มันรวมได้สตาร์ทอ่ะ 52,000 อันนี้ก็ 52,000 53,000ผมก็เพิ่ง
เรื่องนี้นะ
ทำให้แกแป๊บเดียวครับ ตั้งวาล์วให้แกใหม่ เมื่อกี้เราจะได้ยินเสียงฟุกฟุกฟุกนะครับอันนี้ผม ได้ตั้งวาล์วให้เจ้าของรถใหม่ก็เลย แกก็ดีใจนะครับอย่างยิ่งเลยที่ว่ารู้จักกัน นี่ปูโนโซนข้างหน้าบัด
ไอ้รถไกลเนอะ
สรองกันบ่
บาที่เป็นเรียบใหญ่
ตำบลหน่อยบัดตำบลหน่อย
ตำบลท่าสว่างอยู่
ตำบลท่าสว่าง
บาท
บ้านอังกันเนาะ
ครับ
อ๋อบ้านอังกัน
ไอ้รอยหมู่บ้านพ่อผาไหม
ครับครับบาทชมโอ้ยบัง
เอ
ชมเอ
บาท
บาท มันมีทีมงานเด้
เอเมียนเด้
กัดเอง
ไง
กัดเองเลยท่า
บาท
บาทโอเค
ตัวซีไงเจิ้มกับใบบ้างนี่
บาทโอ้เจมกับใบประมาณตู้เต้เนาะ
ใบนี่น้องเล็กย้อยตัวน้ำตัวบาน
บาท
ทุกการละใบแก่
บาทนี่บาทรถทีมงานสระเสรยึงบาทสระกราวยึงให้ ที่กัดเชอเดอะยูคาบาท เมื่อรถอ้อยบางโอนวันคืนบาท ดูช่วงล่างของแกนะครับ ทรงโอ้โหเท่อย่างมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป YouTube ของช่องไอหนุ่มรถอีแต๋นนะบัด แต่คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ